สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับผมในช่อง SUPERXVIEW วันนี้นะครับผมก็เป็นวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนนะครับผมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับผม
Okay.
วันนี้เป็นวันพิเศษอย่างหนึ่งเลยนะครับผมก็คือเป็นวันที่ Apple เนี่ยเปิดให้คนที่จองแล้วในวันที่ ยี่สิบ หรือคนที่ต้องการที่จะ walk in นะครับผมเพื่อที่จะซื้อเจ้าตัว iPhone สิบสอง สิบสอง Pro แล้วก็ สิบสอง Pro Max เนี่ยได้เข้าไปหยิบจับหรือว่าทดสอบเครื่องกันเลยนะครับผมสำหรับวันนี้เนี่ยผมก็ได้รับเครื่องมาแล้วทั้งหมด สอง เครื่องนะครับผมนี่ก็คือเป็นสี Gold แล้วก็สี Pacific Blue นะครับผมสำหรับ สอง สีเนี้ยก็เป็นสีที่ยอดนิยมนะแล้วก็ท่านผู้ชมก็อาจจะมองหากันอยู่นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับผมว่าจะเป็นยังไงนะครับผมสำหรับเจ้า สอง สีนี้ ส่วนสี Black ดำนะครับผมแล้วก็สีขาว Silver เนี่ยอันนี้ผมจะไม่มีนะครับเพราะว่างบหมดนะครับผมก็เดี๋ยวเรามาดูกัน สอง สีนี้แล้วเดี๋ยวมาวิเคราะห์กันนะครับผมว่าสีไหนที่เหมาะกับคนแบบไหนลุคไหนนะครับผมไปกันเลยครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง และคุณจะไม่พลาดคลิปดีๆจากเรา
สำหรับเจ้าตัว iPhone ทั้ง สอง เครื่องนี้นะครับผมก็ได้ซื้อมาจาก คอมเซเว่น นะครับผมที่เซ็นทรัลลาดพร้าวนะครับผมก็จะได้ถุงผ้าแบบนี้มาด้วยนะครับผมก็จะมีความสวยงามนิดนึงนะแต่เป็นถุงเล็กนะครับผมก็สำหรับสีแรกที่ผมจะมาแกะกล่องวันนี้นะครับผมก็คือสี Pacific Blue กันก่อนเลยนะครับผมว่ามันมีความสวยงามยังไงนะฮะ เดี๋ยวผมจะเปิดกล่องเลยนะครับผมอันนี้ก็ได้มีการ activate อะไรเรียบร้อยแล้วนะครับผมดูสวยงามเลยนะครับผมนี่เห็นไหมฮะสีจะดูเข้มนะครับผมเป็นเหมือนคล้ายๆสีน้ำทะเลที่มีความเข้มๆหน่อยครับผมไม่ได้เป็นสีอ่อนอะไรเพราะว่า Apple เนี่ยเขาจะเน้นสีตัว iPhone Pro เนี่ยที่มันเป็นสี dark ๆนิดนึงคือมีความเหมือนเป็นควันบุหรี่ครับผมมันก็จะดูสวยงามเลยนะครับผม นี่นะฮะ เงาเลยนะครับผมอันนี้ก็จะดูสวยงามเลยนะครับสำหรับขอบด้านข้างสำหรับขอบด้านข้างเนี่ยจากที่ผมลองจับดูนะครับผมที่ว่ามีข่าวก่อนหน้านี้นะครับผมว่าตัวเครื่องเนี่ยเวลาจับใช้งานแล้วมันมีการบาด จากที่ได้ลองจับถือว่าไม่ได้บาดอะไรมากนะแต่ว่าขอบเขาจะมีเป็นสันนิดนึงนะครับผมมันก็จะรู้สึกอุ้มยากขึ้นนะฮะเพราะว่าถ้ามือถือเครื่องใหญ่แบบนี้นะครับผมถ้าเป็นตัว iPhone สิบเอ็ด เนี่ย สิบเอ็ด Pro Max ก็ได้นะครับผมเวลาจับไปเนี่ยเขาจะมีการอุ้ม โค้งไปกับมือครับผมก็คือโค้งรับไปกับมือเราเวลาเราจับเงี้ยมันจะทำให้มือถือเนี่ยมีขนาดที่มันดูเล็กลงนิดนึงนะผมเวลาจับก็จะถนัดมือมากกว่าแต่เจ้าตัวนี้เนี่ยมันก็จะดูแบบเหลี่ยมๆครับผมมันก็จะอาจจะแบบไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่แต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้ามันนูนข้างมามันก็จะทำให้ตัวเครื่องเนี่ยมีความกว้างขึ้นนะครับผมเวลามองเนี้ยปุ๊บขอบเงี้ยมันก็จะออกมาอีกประมาณมิลหรือมิลครึ่งนะครับผมสองข้างมันก็จะทำให้ตัวเครื่องเนี่ยกว้างมากขึ้นแต่ตัวนี้ Apple ตัดสินใจว่าเออเขาตัดขอบ ด้านข้างออกไปเลยนะครับผมทำให้ตัวเครื่องเนี่ยเวลามองจากด้านนี้เขาก็จะมีความบางด้านข้างนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเราไปใส่เคสเอามันก็น่าจะโอเคกว่าก็คือเราสามารถไปเลือกเคสได้นะครับผมว่าต้องการเคสแบบมีขอบมนไหมหรือว่าเป็นขอบเรียบๆแบบหุ้มแบบโชว์ตัวเครื่องเลยคือเคสเนี่ยมันมีหลายแบบนะจากที่ผมดูก็เป็นเว็บ สี่สองห้า degree แล้วกันนะครับผมที่ผมยกตัวอย่างเครดิตให้เขาก็คือถ้าเราเลือกเคสที่เป็นแบบเลเวลหนึ่งเนี่ยนะครับผมตัวเคสมันก็จะเหมือนแค่ใส่เพื่อครอบเจ้าตัว iPhone เท่านั้นนะฮะตัวเคสมันก็จะบางแล้วก็ยังมีความเหลี่ยมเหมือนเดิมนะฮะแต่ว่าถ้าเราต้องการให้อุ้มจับถนัดมือเนี่ยอาจจะต้องไปเลือกพวกเลเวลสองมันก็จะมีความหนาขึ้นอะไรเงี้ยนะครับผมมันก็จะมนนิดนึงจับแล้วก็จะสะดวกกว่าด้วยนะครับผมแล้วก็ protect ได้ดีมากขึ้นเลยนะฮะสำหรับเลเวลสามก็จะหนาขึ้นไปอีกนะครับผมแล้วก็มี protect กล้องเลนส์อะไรอย่างนี้ด้วยท่านผู้ชมลองดูนะครับผมว่ามันสวยแค่ไหนนะครับผม สำหรับเจ้าตัวนี้อันนี้เป็นด้านท้ายนะฮะ นี่นะผมเปิดให้ดู สวยงามนะครับสีมันจะเป็นแบบสีน้ำทะเลแบบเข้มๆอะครับผม นี่นะครับผม นี่เปิดเครื่องเลยนะครับผมฟึบอุปกรณ์ภายในกล่องเนี่ยก็จะมีเท่านี้เลยนะครับผมก็คือ เป็นเอกสารพื้นฐานนะฮะไม่ว่าจะเป็นเจ้าตัว Reject SIM ครับผมเสียบซิมแล้วก็ตัวคู่มือนะครับผมเล็กน้อยมีไม่กี่ใบเองเนี่ยแล้วก็มีสติกเกอร์ Apple นะครับผมเหมือนเดิมนะครับผมเอาไปติดท้ายรถก็ผมมีไม่เคยใช้นะผมตัวนี้ก็จะเป็นสาย Lightning Port นะครับผมที่ด้านหนึ่งเนี่ยเป็น Type C แล้วก็ตัวนี้เป็น Lightning Port นะครับผมซึ่งก็เอาไว้เสียบกับ iPhone เนี่ยแหละครับผมแต่ว่าตัวนี้ตัวอะแดปเตอร์รุ่นเก่าจะใช้ด้วยกันไม่ได้นะเพราะว่าตัวรุ่นเก่าก็จะเป็น Type A นะครับผมเนี่ยจะเป็นแบบนี้เดี๋ยวผมให้ดู เนี่ยนะครับผม มันจะเป็นหัว ยู เอส บี แบบนี้ ซึ่งมันก็จะใช้กับตัวนี้ไม่ได้นะผมเราก็ต้องซื้อเป็นเจ้าตัวนี้เลยนะครับผม เป็น ยู เอส บี Type C ยี่สิบ วัตต์ Power Adapter นะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นแบบ Fast Charge ตัวนี้ก็ซื้อมา หกร้อยเก้าสิบ บาทนะครับผมก็เป็นราคา standard ปกติเลยนะครับผมสำหรับเจ้าตัวนี้ นี่ครับผม สำหรับเจ้าตัวสีทองเองเนี่ยสวยงามเหมือนกันไหมครับผมตัวนี้ แต่ว่าจะมีรอยนิ้วมืออยู่นะเพราะว่าตอน activate เครื่องนะพอไปจับมันมันก็จะ ต้องเช็คสภาพเครื่องนิดนึงนะ สีทองก็ถือว่าโอเคเลยนะครับผม เนี่ยนะฮะ เนี่ยมันจะดูสวยงามแล้วก็เงาเลยนะครับผม จะเห็นได้ว่าสีทองเนี่ย เขาจะไม่ได้ทองแบบเข้มหรือว่าอ่อนหรือว่าดูเป็นสีทองเหลืองๆนะครับผมมันก็จะไม่ค่อยสวยงามสีทองเนี่ยเราจะเห็นได้ว่ามันมีความฉ่ำมากนะครับผมแล้วก็เป็นสีทองอ่อนๆด้านหลังเองเนี่ยเขาก็จะมีเลนส์กล้องทั้งหมดสามกล้องนะครับผมแล้วก็มีตัว LiDAR อยู่ตรงนี้นะครับผมซึ่งจะเป็นความพิเศษของเจ้าตัว Pro Max เลยนะครับผมที่มีตัว LiDAR แล้วก็ตัวเลนส์กล้องทั้งสามกล้องเนี่ยเขาจะมีกันสั่นด้วยนะครับผมเยอะกว่าเจ้าตัว Pro ธรรมดานะครับผมเหมือนกับเขาจะมีความพิเศษขึ้นมาเล็กน้อยนะอันนี้รายละเอียดผมยังไม่มั่นใจมากนะครับผมก็นี่นะครับผมตัวเครื่องมีความสวยงามเลยนะครับนี่เห็นไหมฮะสีทองดูสวยงามฉ่ำเลยนะครับผม ด้านพอร์ต Lightning ก็ปกติเหมือนเดิมนะครับ ก็คือมีรูไมค์กับรูลำโพงอยู่นะครับ ถือว่าสวยกันเลยนะฮะพอจับแล้วแบบมันสวยงามมากเลยนะครับผมผมไม่ได้อวยนะ แต่ว่าตัวโครงครับผม body ด้านข้างของเจ้าตัว iPhone เนี่ยมันเป็นสแตนเลสแล้วเขาก็มีการอบสีขึ้น มันก็เลยทำให้สีทองที่ได้เนี่ยมันเป็นสีทองแบบทองแท้ๆนะครับผมไม่เหมือนสีอลูมิเนียมอบสีทองเนี้ยสีมันจะเป็นแปลกนิดนึงมันอาจจะไม่ดูหรูหรา luxury มากนะผมแต่เจ้าตัวเนี้ยมันเป็นสีสแตนเลสนะผมมันก็จะให้ความสีทองที่ดูสวยงามดูฉ่ำนะครับผม ถือว่าดูสวยงามเลยตัวเลนส์เนี่ย ขอบเขาก็จะเป็นสีทองเหมือนกันนะฮะตามตัวเครื่องก็ถือว่าโอเคเลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะลองถือเทียบให้ดูสองตัวนี้นะครับผมนี่นะฮะตัวเครื่องเขาเป็นสีอะไรตัวเลนส์กล้องเขาก็จะเป็นสีนั้นนะฮะผมลองเทียบให้ดูสองเครื่องเลย ว่าท่านผู้ชมชอบสีไหนนะครับผมก็สามารถลองเลือกกันได้เลยนะครับผมขอบข้างเขาก็จะเป็นแบบ สี Pacific Blue ครับผมสีฟ้าๆน้ำทะเลเข้มๆหน่อยส่วนสีทองก็จะเป็นทองอ่อนๆดูอลามมากเลยนะครับผมนี่สวยมากเลยสีทองนะครับแต่ด้านหน้าก็ปกตินะสีดำเดี๋ยวเปิดเครื่องแล้วรอแป๊บหนึ่งนะครับผมเปิดใช้งานแล้วก็จะดูสวยเลย อันนี้ผมไม่อยากให้เครื่องมันโดนกันนะครับผมเพราะว่าตัวเครื่องเองมันมีความคมอยู่ถ้าโดนกันแล้วมันอาจจะขบหรือว่าเสียดสีกันแล้วก็เกิดรอยที่หน้าจอได้นะครับผมอันนี้ผมก็จะพยายามถือให้ห่างกันไว้นะครับสองเครื่องนี้นอกจากไปใส่เคสกันแล้วเรียบร้อยก็จะไม่มีปัญหานะครับผมตัวเลนส์เองเขาก็มีความคมอยู่นะครับผมเอาเลนส์ไปวางที่จอก็ต้องระวังนิดนึงนะตัวจอ
Okay.
เพราะว่าตัวขอบเขาคมอยู่เอาเรื่องเลยนะ ถ้าไปบาดกับตัวจอหรือตัวกระจกเนี่ยรับรองว่าเป็นรอยแน่นอนนะครับตัวเครื่องก็มีความบางนะครับผมเนี่ยบางลง นิดนึงนะครับแล้วก็แข็งแรงแต่ผมคงไม่มาหักให้นะผมเพราะว่างบไม่ได้เยอะใครมีงบเยอะๆก็ลองไปหักกันดูนะครับผมว่ามันแข็งแรงกว่าเดิมไหมอันนี้หน้าจอมันมีความนุ่มนิดนึงนะผมกดลงไปมีความเนี่ยมี feeling เห็นไหม เห็นไหม กดลงไปแล้วมี feeling บุ๋มลงไปเลยหน้าจอมันนุ่มมากเลยครับผมผมรู้สึกอย่างนั้นมันไม่แข็งตัวด้านหลังเองก็นุ่มเหมือนกันเวลากดลงไปแล้วครับผมมันจะให้ความแบบ แบบนุ่มๆอ่ะไม่ได้แบบแข็งมากมายอะไรซึ่งมันก็อาจจะแบบต้องระวังนิดนึงนะครับผมเนี่ยกดลงไปรู้สึกเลยตรงเนี้ยตรงเนี้ยเป็นแบตเตอรี่ก็จะแน่นใช่ไหมตรงเนี้ยเป็นส่วนของบอร์ดก็จะรู้สึกบุ๋มๆเนี่ยตรงไหนที่มันกลวงๆเนี่ยมันจะบุ๋มลงไปเลยเวลากดนะครับผมเพราะงั้นเนี่ยต้องใส่ฟิล์มกระจกเลยไม่งั้นเวลากด touch ไม่ดีไปกดแรงๆจอมันอาจจะแตกได้นะผมแต่มันก็ไม่ได้แตกง่ายอะไรขนาดนั้นหรอกแต่ว่าเราก็ต้องระวังนิดนึงแล้วกันเพราะว่า ตัวหน้าจอเองมันก็ไม่ได้มีความหนาอะไรมากนะครับผมเราก็ต้องระวังตัวนี้ความจุที่ซื้อมานะครับผมก็จะอยู่ที่สองร้อยห้าสิบหกกิกสองเครื่องเลยนะผมไม่ว่าจะเป็นสี
Okay.
Pacific Blue เองเขาก็เป็นสองร้อยห้าสิบหกกิกเพราะว่าตอนนี้เนี่ยที่ คอมเซเว่น หรือที่ต่างๆเนี่ยถ้าใครที่แบบไปจองครับผมมันจะหมดแล้วนะฮะตัวหนึ่งร้อยยี่สิบแปดกิกก็จะเหลือเป็นสองร้อยห้าสิบหกคือถ้าเราไม่เอาก็ต้องรอไปอีกนานเลยนะครับผมโมเดลเครื่องเนี่ยก็จะเป็น ที เอช นะครับผมคำว่า ที เอช เนี่ยก็คือเป็นเครื่องไทยนะผมอันนี้ใครซื้อมาเครื่องศูนย์ไทยก็ต้องเช็คนิดนึงนะว่าเครื่องเนี่ยเป็นเครื่องไทยหรือเปล่าถ้าไม่ใช่เครื่องไทยบางครั้งเวลารับประกันศูนย์เนี่ยมันอาจจะยุ่งยากนิดนึงอะไรเงี้ยนะครับผมการเช็คเราก็ต้องเช็คให้มันดีนะผมไม่ว่าลำโพงหรือว่ากล้องอะไรเงี้ยมีการใช้งานที่ดีหรือเปล่าเรียบร้อยไหมเสียงแตกหรือเปล่านะครับผมแล้วก็สแกนใบหน้าเนี่ย มันใช้งานได้หรือเปล่า เพราะว่าถ้าเราเอาออกมาจากศูนย์แล้วเนี่ยแล้วมันใช้ไม่ได้เนี่ยมันเป็นเครื่องมือสองทันทีเลยนะต่อให้ Apple ประกันปีหนึ่งก็ตามแต่ว่า ถ้าตัวเครื่องมันมีปัญหาเนี่ย Apple ไทยเขาก็จะให้เข้า iCare เลยครับผมมันก็เหมือนกับได้มามันก็จะเป็นโมเดลแบบ refurbish นะครับผมมันก็จะเป็นเครื่องซ่อมแล้วก็รอนานด้วยนะครับผมเพราะงั้นก็ระวังให้ดีนะครับผมไปซื้อเครื่องยังไงก็ต้องลอง test เราไม่รู้เรื่องก็ต้องถามพนักงานนะเพราะว่าพนักงานเขาก็ไม่หมกเม็ดอะไรแล้วครับผมเขาก็เช็คให้เราเต็มที่อยู่แล้วนะครับผมเป็นไงกันบ้างครับผมสำหรับเจ้าตัว iPhone ทั้ง สอง สีนี้นะครับผมไม่ว่าจะเป็นเจ้าตัวสี Pacific Blue หรือว่าสี Gold ตัวนี้นะครับผมว่ามันสวยงามมันหรูหรายังไงนะผมเดี๋ยวผมจะมาวิเคราะห์กันต่อนะครับผมว่าสำหรับสี่สีของ Apple เนี่ยมันเหมาะกับท่านผู้ชมหรือกลุ่มคนประเภทไหนหรือว่ากลุ่มแฟชั่นประเภทไหนนะครับผมคือต้องบอกว่าถ้าคนที่แบบเหมือนซื้อ
Okay.
iPhone มาแล้วไปซื้อเคสหนังของ Apple เงี้ยครับผมมันก็คุมทั้งเครื่องเลยเหลือแต่เลนส์กล้องใช่ไหมฮะมันก็ไม่จำเป็นนะผมที่เราจะต้องคิดมากเรื่องสี แต่ถ้าสำหรับใครที่ต้องการโชว์สีนะครับผมก็แนะนำเลยว่าอาจจะต้องเลือกสีตามที่ผมจะรีวิวในตอนนี้คือสีดำเนี่ยเป็นสีที่เหมาะสำหรับผู้ชายหรือผู้หญิงที่ต้องการความแมนแมน dark dark เท่ๆแนวเข้มๆดูน่าค้นหาอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็อาจจะเหมาะมากสำหรับสีดำนะครับมันก็จะทำให้เราเนี่ยดู smart ดูเท่ขึ้นเคสเนี่ยเราก็สามารถเลือกเคสได้หลากหลายนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเคสสีดำขอบดำหรือไม่ว่าจะเป็นเคสใสที่มีลายตัวตัวการ์ตูนนะครับผมพวก ดี ซี หรือไม่ก็เป็นพวก Marvel เงี้ยก็ได้นะครับผมที่มันดูแบบเท่ๆหรือไม่ก็จะเป็นเคสแนวบึกบึนใสๆพวก ยู เอส จี ซึ่งเคสเนี้ยมันก็จะดูหมึกบึนแล้วก็มีความใสด้วยใช่ไหมก็มีดำผสมบ้างสีดำเนี่ยมันตัดได้หลายสีนะครับผมไม่ว่าจะเป็นสีดำเอง หรือไม่ก็เป็นสีแดงก็ได้ หรือเราจะไปใส่เคสขอบที่เป็นขอบของตัว Pacific Blue ครับผมที่เป็นเคสของ Spigen นะครับผมเขาก็มีออกมาแล้วที่เป็นขอบข้างแบบ Pacific Blue ตัวนั้นก็ใส่ได้นะครับผมมันใส่ได้ทุกสีนะครับผมแล้วมันก็ง่ายในการเลือกเคสด้วยนะครับผมแล้วก็เป็นเคสที่ใส่ได้ทุกเคสที่ออกมานะครับผมที่ใครที่ต้องการแบบลวดลายอะไรเงี้ยมันก็จะง่ายนะครับผมสำหรับสีดำส่วนสี silver เองเนี่ยก็ง่ายสำหรับผู้หญิงนะผมคือง่ายเหมาะสำหรับผู้ชายนะผมที่รักความสะอาดดูแบบเรียบง่ายแต่หรูหราครับผมเพราะว่าสี silver เองเนี่ยมันก็เป็นสีที่ basic นะครับผมและสีขาวเองเนี่ยก็เป็นสีที่เหมาะสำหรับคนที่ต้องการโชว์เครื่อง แล้วก็มีลวดลายการ์ตงการ์ตูนนะครับผมอย่างเช่นผู้หญิงที่ต้องการโชว์รูปผู้หญิงตัวการ์ตูนผู้หญิงหรือว่ารูปหมารูปแมวหรือว่าตุ๊กตุนตุ๊กตาต่างๆ มันก็สามารถทำได้นะผมทำให้ตัวเคสเองเนี่ยมันมีความเด่น หรือเราจะไปใส่เคสที่เป็นเคสสีครับผมเป็นเคสใสสีชมพู สีม่วง สีเขียวสีอะไรก็สามารถทำได้ มันก็จะเปลี่ยนตัวเครื่องครับผมให้เป็นสีตามนั้นเลย โดยที่มันจะไม่ทำให้สีเพี้ยนนะครับเพราะว่าสำหรับสีขาวเองเนี่ยถ้าเราไปใส่เคสสีเขียว สีฟ้าที่เป็นสีลายเยลลี่อย่างเงี้ยผมแต่ถ้าใครที่ชอบสีอื่นอย่างเงี้ยก็อาจจะต้องลองดูนะผมว่ามันจะเข้าไหมสำหรับการเปลี่ยนสีอาจจะเป็นลูกเล่นอย่างหนึ่งก็แล้วแต่คนชอบ แต่ถ้าใครที่ต้องการความเรียบง่ายใส่เคสอะไรก็ง่ายสองสีเนี้ยเป็นแม่สีที่มันง่ายมากนะผมคือมันหาซื้อเคสใส่ง่ายแล้วก็ match ได้ แต่สำหรับใครที่แบบแฟชั่นนิดนึงชอบสีฉูดฉาดแบบสีรุ้งๆอะไรเงี้ยอันนี้ก็ต้องลองไป match กันเอานะครับผมสำหรับ สอง สีนี้ ต่อมาเนี่ยก็จะเป็นสี Pacific Blue เลยนะผมสียอดนิยมสำหรับ iPhone สิบสอง Pro Max ตัวนี้เลยนะครับผมก็คือมันเป็นสีของเทรนด์กระแสตอนนี้เลยนะครับผมก็สำหรับเจ้าตัว iPhone สิบเอ็ด Pro Max เนี่ยเขาก็มีสีเขียวใช่ไหมที่เป็นสีสำหรับรุ่นเจ้าตัว iPhone สิบเอ็ด นะครับผมสำหรับเจ้าตัว iPhone สิบสอง ก็จะเป็นสี Pacific Blue ตัวนี้ ซึ่งเจ้าสีตัว Pacific Blue ตัวนี้เนี่ยข้อดีของเขาเนี่ยมีได้หลายแบบนะครับผมคือตัวเครื่องเขาเองเนี่ยสีเขาจะเป็นสีฟ้าเข้มๆเลยนะครับผม มันก็จะเหมาะสำหรับผู้ชายเป็นส่วนใหญ่ หรือผู้หญิงที่ต้องการความ dark dark นิดนึงนะหรือต้องการโชว์เครื่อง แต่ไม่ต้องการให้มัน matching กับชุดของเราเงี้ยนะครับผมสีฟ้าเนี่ยเหมาะมากสำหรับคนที่ต้องการโชว์นะผมว่าเจ้าตัว iPhone สิบสอง Pro เนี่ยมันเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะเพราะว่าบางครั้งอ่ะบางคนเห็นตัวเครื่องแบบผ่านๆเห็นเคสเนี่ยก็อาจจะไม่ได้รู้สึกว่ามันคือเจ้าตัว iPhone สิบสอง แต่ถ้าเราเห็นสี Pacific Blue เนี่ยใส่เคสใสคนก็จะรู้ทันทีนะผมว่ามันคือ iPhone สิบสอง Pro Max แต่มันก็จะมีข้อเสียเล็กน้อยนะครับผมก็คือถ้าปีหน้า iPhone สิบสาม มาเนี่ยมันก็จะตกรุ่นไปโดยปริยาย และมันก็จะเป็นการตอกย้ำไปโดยปริยายนะครับผมเพราะว่าคนที่เห็นสี Pacific Blue ในปีหน้าเขาก็จะรู้ว่ามันคือ iPhone สิบสอง ที่ตกรุ่นไปแล้วถูกไหมฮะอันนี้มันก็เป็นสิ่งหนึ่งที่มีข้อเสียสำหรับคนที่ใช้ iPhone สิบเอ็ด สีทองสีดำอะไรเงี้ยเขาก็จะไม่รู้หรอกว่าเอ้ยมันคือ iPhone สิบเอ็ด หรือ สิบสอง ถูกไหมถ้าคนไม่ได้สังเกตจริงๆมองผ่านๆเขาก็โอเคเลนส์กล้องไข่มุกสามเม็ดอย่างเงี้ยมันก็ดูสวยงามแล้ว ถ้าใครไม่ได้ไปสังเกตเจ้าตัว LiDAR ตรงนี้นะครับผมก็จะไม่สังเกตเลยนะครับว่ามันคือ iPhone สิบสอง Pro Max นะครับเพราะงั้นเนี่ยสี Pacific Blue เนี่ยก็จะเป็นสีที่โดดเด่นนะครับผมเหมาะสำหรับเจ้าตัว iPhone สิบสอง คนที่ต้องการซื้อตัวใหม่ก็จะซื้อตัวนี้นะครับแต่ปีหน้ามันก็จะตกรุ่น นอกจากว่าคุณแบบปีหน้าคุณขายแล้วก็ซื้อใหม่ครับผมอันนั้นไม่มีปัญหานะครับสำหรับเจ้าตัวสีทองเนี่ยเหมาะมากนะครับสำหรับผู้หญิงเพราะว่าอะไรเพราะว่าสีขาวกับสีดำเนี่ยมันเป็นสี basic เหมาะสำหรับคนที่ไม่ต้องคิดมาก หรือว่าต้องการไปใส่เคสโชว์นะครับแต่ถ้าสีทองเนี่ยมันเหมาะมากสำหรับที่จะเอาไป matching กับ accessory นะครับผมไม่ว่าจะเป็นนาฬิกาสายสี silver ผสมสีทอง หรือเป็นสายสีทองก็ได้นะครับผมหรือใครที่จะไป match กับกระเป๋าแบรนด์เนมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น วาย เอส แอล อันนี้ผมจำชื่อจริงไม่ได้นะผมหรือเป็น Chanel หรือ Gucci หรือว่า Louis Vuitton แบรนด์เนมดังๆต่างๆนะครับผมก็สามารถเจ้าสีทองเนี้ยไป match ได้ เพราะว่าสีทองเนี่ยมันเป็นสีที่เหมือนกับว่าคนที่คิดว่าเออเราซื้อทั้งทีก็อยากให้มันหรูหราเพราะว่าต้องบอกเลยว่าคนที่ซื้อ Apple เนี่ยหนึ่งมันคือ accessory ที่เอาไว้โชว์นะครับ คือจะบอกอ้างว่าซื้อมาไม่ได้เอามาโชว์ ผมว่าเป็นไปไม่ได้นะ คนที่ซื้อ Apple คือต้องการโชว์เครื่องด้วย เพราะงั้นมันคือสินค้าแฟชั่นนะครับผมที่เอาไว้โชว์อย่างหนึ่งเลยนะผมไม่ว่าคนที่ซื้อกระเป๋าชาแนลคนที่ซื้อนาฬิกาโรเล็กปาเต้หรือว่าพันอะไรต่างๆเนี่ยเขาก็ซื้อมาเพื่อโชว์ เพื่อให้ดูดีมีสง่าราศีซึ่งแน่นอนว่าทั้ง สาม สีที่พูดมา สีที่โดดเด่นที่สุดก็คือสีทองรองลงมาก็คือสี silver นะครับและรองลงมาก็คือสีดำแล้วก็สี Pacific Blue นะครับผมซึ่งแน่นอนว่าสีทองเนี่ยมันไม่ได้ทองจนน่าเกลียดเห็นไหมมันจะเป็นทองอ่อนๆ แล้วก็ขอบข้างก็มีความทองแบบฉ่ำๆอ่อนๆ ไม่ได้ทองจนน่าเกลียดอะไร เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวสีทองโกเนี่ยเหมาะมากสำหรับคนที่อยากเสริมบารมี หรือทำให้ตัวเองดูมีสง่านะครับผม การที่เราถือ iPhone ไปแบบ iPhone ถ่ายรูปอย่างเงี้ยหรือคุยอย่างเงี้ยสีทองมันจะทำให้เด่นมากนะผมเหมือนเราห้อยทองไว้เลยส่วนสี silver เนี่ยมันก็ได้เหมือนกันนะฮะเพราะว่าสี silver เนี่ยก็เป็นตัวแทนของสี white gold นะครับผมก็คือทองคำขาวก็ได้เหมือนกันนะครับผมแต่แน่นอนว่าใครที่อยากให้มันดู
Okay.
luxury จริงๆก็ต้องเป็นสีทองนะครับการออกแบบของเขาเนี่ยเขาก็จะพยายามออกแบบให้มันดูหรูหรา luxury นะครับผมเพราะงั้นการที่เราจะซื้อมือถือสักเครื่องนึงแล้วเราต้องการที่จะให้มันเป็น accessory เนี่ยผมก็แนะนำเลยว่าควรจะซื้อเป็นสีทองนะครับผมมันจะได้แบบดูดีดูหรูหรานะครับผมเหมาะสำหรับผู้หญิงต้องการโชว์ความแบบหรูหราสวยงามแล้วก็เป็น accessory อย่างหนึ่งนะครับผมไม่ว่าเราจะแต่งตัวเป็นแบบสไตล์แบบหลุยหรือว่าเป็นกุชชี่อย่างเงี้ยครับผมมันจะดูหรูหรามากนะครับผมถ้าแบบมีสีทองไปช่วยเสริมบารมีให้เราถ้าเป็นสี Pacific Blue เนี่ยอาจจะเหมาะสำหรับผู้ชายนะหรือผู้หญิงที่ต้องการแบบ ต้องการความโดดเด่นของกระแสตอนนี้นะผมเพราะว่าต้องบอกเลยว่าเจ้าสี Pacific Blue ตัวนี้เนี่ยมันเป็นสีที่โดดเด่นนะผมเหมาะมากเพราะว่ามันเป็นสีใหม่ของเจ้าตัว iPhone สิบสอง นะครับมันก็เลยอาจจะมีคนที่นิยมมากเป็นพิเศษหน่อยแต่ว่าผมก็อยากให้มองไปที่การใช้งานจริงๆนะผมว่าสุดท้ายแล้วก็อยู่ที่ท่านผู้ชมนะผมว่าจะเลือกอะไรคือถ้าเราต้องการโชว์เครื่องอะโชว์ body นะครับผมก็แนะนำว่าให้ซื้อสีที่มันดูดีดูหรูหราไปเลยมันจะเหมาะสมกว่านะแต่ถ้าใครที่คิดว่าซื้อกระแสตัว Pacific Blue ไปแล้วก็ไปใส่เคสอันนี้ก็ไม่มีปัญหานะผมว่าจะซื้อสีอะไรก็จบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับคลิปรีวิวเจ้าตัวสี Pacific Blue แล้วก็สี Gold ตัวนี้เลยนะครับผมก็เป็นสีที่เรียกว่าเป็นกระแสในตอนนี้เลยนะผมสำหรับใครที่แบบยังตัดสินใจไม่ได้ว่าจะเลือกสีไหนก็ลองมาดูคลิปผมนะผมว่ามันจะวิเคราะห์ออกมาแล้วเป็นยังไงนะครับผมและถ้ายังไงใครที่ชอบคลิปผมนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
Okay.
Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปใหม่ๆหน่อยละกันนะครับผมผมจะพยายามสร้างคอนเทนต์ดีๆพยายามวิเคราะห์หรืออะไรให้ท่านผู้ชมเนี่ยได้สีไหนที่มันเหมาะกับท่านผู้ชมนะเผื่อจะเป็นทางเลือกให้ท่านผู้ชมได้ไปคิดนะผมว่าเออเราควรจะเอาสีนี้ดีกว่าไม่ควรจะเอาสีนี้เพื่อตามกระแสเราควรเลือกสีที่เราชอบมันจะได้ไม่ผิดหวังเราไม่จำเป็นต้องไปตามกระแสก็ได้นะผมแต่เลือกสีที่เราชอบมันจะดีที่สุดนะครับผมถ้าไงฝากไว้ด้วยนะครับผมคลิปนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับนี่นะฮะ จากกันไปด้วยกล้องชานมนะครับผมอ่าขอบคุณมากครับผม